สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ น้ำตาลูกผู้ชาย แทบกลั้นน้ำตาไม่ไหว หลังรู้สาเหตุ ภาพหนุ่มนั่งร้องไห้หน้าร้านโทรศัพท์ เจ้าของร้านโทรศัพท์ได้ออกมาเปิดเผยเรื่องราว ภาพหนุ่มนั่งร้องไห้หน้าร้านตน งานนี้ชาวเน็ตขอชื่นชม สุดยอดหัวใจ ขอชื่นชมหัวใจผู้โพสต์จริงๆสำหรับโพสต์ของผู้ใช้ เฟซบุ๊ก นินิว ซึ่งเป็นเจ้าของร้านโทรศัพท์ ได้โพสต์ภาพชายคนหนึ่งกำลังนั่งร้องไห้ที่หน้าร้านของตน ระบุว่า มีลูกค้ามาเอามือถือขายที่หน้าร้าน บอกว่าร้านอื่นไม่รับเลย พอเช็คเครื่องดูเป็นเครื่องรายเดือน ซึ่งราคามันจะได้ไม่เยอะ ก็ได้แจ้งลูกค้าไป ค่าใช้จ่ายยังสูงขึ้นมากกว่าเดิม แต่ยังไงชีวิตก็ต้องสู้ต่อไปแหละเนาะ สู้ๆนะคะ หลังจากจ่ายค่ามือถือไป เราก็ให้แฟนช่วยเพิ่มอีกเท่าที่ช่วยไหว เขาขอบคุณและร้องไห้หนักกว่าเดิม พอเดินออกจากร้านไปก็นั่งร้องไห้อยู่ข้างถนนสักพัก เปิดกล้องดู แล้วก็กลับไปกำลังกินขนมจีนอร่อยๆ ถึงกับต้องวางช้อนเลย กินต่อไม่ไหวจริงๆ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจาก ทีนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ